ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเก๋โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันดีคักดีแน่ฝันแปลกๆฝันเป็นตาย้านคักเพิ่นว่า จะฝันแบบใดไปติดตามความฝันน้าเก๋ได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาตามในทางเมื่อกี้เด้อนะครับ
จ้า
งวดมหันก็เก็บสามตัวแตกเนาะ
ค่ะ
จ้า
ให้เก้าหาซี
จ้า
อ๋อหกหาซีนะครับ
หกห้าสี่กลับหัว
จ้า
เอองวดนี้ก็ว่าฝันแล้วเนาะ
จ้า
ฝันนี่คือฝันว่าลูกบอกเลขมันบ่
จ้า
ฝันว่าไงก่อน
แกฟันเด่นปกติแล้วลูกไอ้แล้วแล้วแล้วมีคนโทรเข้ามาเบอร์เบอร์เก๋แล้วลูกแล้วเก๋ก็ถามว่า ใครโทรมา
มันก็บ่ได้ยิน
ลูกเก๋เลยบอกว่า ไอ้ไอ้ห้าเอ้ยแปดห้าสองโทรมา
แปดห้าสองโทรมา
อ่า
ในฝันน่ะนะ
จ้า
อืมเลขท้ายเบอร์โทรเมื่อกี้เบอร์ใด
ทายมาโทรสี่แปดสอง
สี่แปดสองเนาะเอาก็ยังมีในหันอยู่เด้อล่ะ
สี่แปดหนึ่ง
เอาเอาได้แท้
มันมีสองเบอร์
ฟังทางนี้เอ้อ
อ๋อเขาเขียนลงอยู่เลยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือ
เอาเขียนลงอยู่เขียนลงอยู่
มันมีเบอร์สี่แปดหนึ่งกับสี่แปดสอง
อันนี้เขาลงเพื่อพี่น้องถามซื้อ
จ้ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วในโทรมาโทรศัพท์ที่โทรมาน่ะ
จ้ะ
เลขท้ายมันแปดห้าสองน้องปอนเป็นผู้เว้าเนาะ
จ้ะ
อืมแม่แม่แปดห้าสองโทรมาเนาะคนว่าสิเนาะนะครับ
จ้ะอ่า
วันนี้ก็เลยมาตามว่าเมื่อกี้เอาไปเสี่ยงหรือมีฝันไม่เพิ่มเติมบ่ที่ฝันดีแต่มีโชคบ่นะ
เก เกขอบอกว่าถ้าเลขเขาว่าให้เกฝันถ้าเกฝันให้เกได้จับปงจับปลาจับกบ
อืม
คือหมอรวยบอก
ก็ได้จับดีมาขึ้น
เมื่อคืน <laughs> จับงูสิ
จับหยังจับงูอืม
เฮ้ยบอกว่าจับกบจับปลาจับงูเฉยเลยเนี่ย
จับงู
โอ้ยเนาะถือว่าฝันดีดอกไปเก๋ฝันเกี่ยวงูเนี่ยมีโชคแล้วเนี่ย
เออ ตีง่ายๆเด้อ
แต่เขาสังเกตเด้ไปเก๋ฝันเกี่ยวกับงูนี่จะมีโชคนะครับ อืม
สาธุ
อืมสงสัยศาสตร์ก้อนอันเป็นเสียแนวพญานาควะเหรอ
อืม
อืมเป็นคนที่มักเกี่ยวกับพญานาควะ
แตแตะกอนเกบ่ทันแน่นั่นน่ะ ว่าว่าทันได้รับขันน่ะเกย่างไปพ้องูเห่าเผือกมาหรืองูอิหยังน่ะแกไปเหยียบหัวมันเสยเลย
อืม
เอาบ่ย่านบ่
มันบ่ตอด
บ่แต่บ่แต่เป็นเด็กน้อยมันหาว
โอ้ทาวบ่ย่านหยัง
บ่
เป็นคนบ่ย่านหยัง
ย้านผีแต่ว่างู
เออ พวกสัตว์พวกเลื้อยคลานเนี่ยมันบ่ย่าน
ย้านย้าน แต่ว่าบ่ฮู้มันเผือกแกได้ไปเหยียบหัวมัน
หอนเผือก ตัวสีเผือกเลยเนี่ย
เออขาวอ่ะ
ขาว
เรื่องจริงดินี่
เออเออย่างไปเหยียบไปซื้อเนี่ย
เออ
กัดบ่บ่เนี่ย
โอ้ถ้าเป็นงูเห่า
บ่
งูหยัง
มันตอดเดะ
งูเห่า
ไหว
เพราะมันบ่ตอด มันสู้คนเพิ่นเดะ
อายุประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นคิดว่าเหยียบอะ
เออแกสิบเจ็ดสิบแปด
เอ้า
เจ้าเป็นสาว
เกิดเป็นสาวเลยจักแล้วนะ
รู้จักคนนี้ปานใหญ่แล้วเนาะ17 18มันเป็นสาวแล้ว
อืม ไปเห็นอยู่ไส
ฮะอยู่เฮียนเลย
โอ้เลยมากก็เลยเห็น
โอ้
เลยเหยียบเหยียบเห็นได้บ่เนี่ย
โอ้มันเลื่อยก็กับไปย่างไปเหยียบหัวมันเฉย
มันบ่ตอดนะ
เหยียบเห็นได้บ่เนี่ย
เหยียบก็ย่างหนีบ่
บ่ตอด
เต้
มันก็โชว์หัว
มันก็ชกที่กันเดียว
มันก็โชว์หัว มันก็เซยบ่สนใจ
เออ
เออเนาะ
มันสู้คนเด้งูเห่าเนาะ
โอ้แสดงว่าอัน
สู้
อาจจะมีอิหยังสำคัญเกี่ยวกับงูก็ได้เนาะ
ตอนนั้น ตอนนั้น
เดี๋ยวนี้ใกล้เหยียบบ่
บ่
เออเดี๋ยวนี้ลอง
เด้
ถ่ายอย่างเดียว
ข้อยเห็นข้อยเห็นอยู่มื้อนั้นก็สิชวนไปเหยียบนะ
มื้อนั้นมันสู้คักเนาะ มันยกเป่าฟูๆ
ว่า
เออ
อยู่พากันแล่นมันเห็นบ่
ไอ้งูที่แกเหยียบมัน มันเฉยไหมมันเห็นแกมันก็เดือยลงแกก็เหยียบเลย
อืม
พอแกเหยียบแล้วมันก็ยกก็โชว์หัวแกก็ย่างหนี
งงอะแหล้ว
ลูกมันติ ลูกน้อย
บ่ตัวใหญ่ๆนี่
บ่เฮานะตัวน้อย
ว้าย
สั้นๆเออตัวใหญ่
ของของเมื่อกี้ตัวใหญ่บ่ อืมเนาะ
สีขาวอะ
โอ้มื้อนั้นตัวบ่ใหญ่เนาะมันสู้คักมื้อนั้นเห็นอยู่
แปลกแปลกแปลกเนาะ พอ พอเราขันมาแล้วก็เลย
เออ
ก็เลยมีสัมผัสพิเศษบ่หรือมีสัมผัสพิเศษสัมผัสพิเศษก่อน
ก็แตะกอนล่ะ
มีมาก่อนแล้ว
อ่า
ที่เกี่ยวกับของลึกลับเนี่ย
อ่า
คือว่าสมัสมัยน้อยเป็นคนตายขึ้น
ผู้ใดบอกเจ้า
ข่อยก็ฮู้เองอะเนาะ
ใครบอกเจ้า
โอ้ข่อยมีญาติทิพย์เลย
อีสวดมันบ่
สวดได้อีก
น้องสาวแกอีสวดมันบ่
อีสวด
บ่
ผู้ใดอีสวด
จักแล้ว
มันมักมาคอมเมนต์
เต้อ๋อเออ
ติ โอ้ติ
มันบอกเจ้าบ่
เออ
นานนั่นนี่ ความจริงแตกเนาะ
เอา
เรื่องแตก
เอาก็ไปหยังแล้วมันมีหยังเนี่ยล่ะเพิ่นว่าจะเป็นคนตายขึ้นเพิ่นเลยมีเส้น
เออว่าซั่น
อ่า
ผู้ใดบอกว่า
มีเส้นมันแตะน้อยอะนะ
ตายคืน
ไปเห็นหยังขึ้นตายขึ้นใครวะว่าใครเนาะ
เออ ฮะ
ใครวะ
ไข่ก็แม่นแล้วก็
โอ้
ไข้
เมินอยู่ไอ้ไอ้ตายขึ้นหลายรอบอยู่
ตัวหลายรอบ
แล้วก็ไปเมินไอ้ตรงโบสถ์อะ
อืม
แบบหัวสีฟ้าตบ
หัวฟาดใส่อัน
หัวนอกนั่น
ปูน
ฟาด
หัวนอกขึ้น
ยังไดก็สโลว์เสลีเลย
มันแต่น้อยๆมันเป็นเด็กน้อย
ใช่ไหน
แต่หม้องเก็บๆ
หาทางเก็บเนาะหาด่านว่าอาจจะเป็น
แล้วก็เราเราก็ไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ไปจมน้ำ
นั่นนั่น
เอา
สิตายแล้วฝรั่ง
เอาขึ้นติ
ฝรั่งมันยกมือเดียวมันก็ขึ้น
เอาขึ้น
เออๆเอาขึ้นฝรั่งมัน
ก็ว่าสั่นน้ำปั๊มหัวใจ
ผู้ใหญ่เนาะ
อืมได้ปั๊มหัวใจเลยนะ
ขึ้น อ่า
โอ้ฝรั่งซอยคือดีแท้ว่ะ
ปาดแสดงว่าคนตายขึ้นหลายรอบเนาะ
อืม
อืมก็เลยมีเพิ่นก็เลยเป็นคนที่มีสัมผัสไวเนาะคือว่าสมัยน้อยก็เห็นฮอดผีเด้
เห็นหัวมุดโอ่งพู้นผู้ใดบอกให้เจ้าฟัง มันเบ้าบ่
บ่เจ้าต้องบอกข่อยฟังเท่านั้นนะ
โอ้เหรอ
เจ้าบอกข่อยฟังเดี๋ยวว่าเจ้าเคยแต่น้อยเคยเห็นผีจังซี่เด้อเนาะ
โอ้ แต่น้อยๆเห็นผี
เป็นไป
มุดโอ่งแต่น้อยๆบ่มุดโอ่ง
เจ้าน่ะมุดอง ฮะ
ย้านแหมมุดโอ่งนั่นแหม
ย้าน
โอ้เจ้าย่าน
มุดเข้าไปหลบในโอ่งย้านผี
อืม
อืมมีน้ำพร้อมบ่
มีแต่ว่าบ่เต็ม
โอ้ก็เลยรอด
อืม
มุดน้ำ
มันย้านมันไปไสบ่ได้
อ๋อว่า FC เพิ่นถามว่าไปเขียนแล้วก็แปลกฝันซุมื้อนะก็เลยบอกทุกฟังว่าเพิ่นเป็นคนมีเซนส์แต่ว่าเฮาก็อาจสิบ่ได้เล่าเบิดเนาะเพิ่นก็อาจสิเป็นคนตายขึ้นเนาะคนตายขึ้นเป็นคนที่ แล้วก็มีเป็นพอเวลาปงคู่มากก็คักกว่าเขาอีกเนาะ
คันฟังเลาเว้าอยู่นี่ตายคืนหลายเที่ยวอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็ตกน้ำเดี๋ยวก็
เราเป็นคนมีเซนส์เนาะนะครับ คนมีเซนส์
งูเห่าก็บ่ตอดให้มันตอดแต่พู้น
แต่ว่าบางคนก็รับขันมาก็บ่ดีเด้
ติ
เออบางคนที่ครูอาจารย์ที่เขาเจ้าหาเงินหาทองก็
ไม่อันนี้
อันนี้เพิ่นเป็นดีเนาะ
อันนี้แบบ มันเฮ็ดให้เรา เราย่างเข้าไปเราบ่ต้องเว้าอิหยังเลย
อืมครูบาอาจารย์เฮ็ดให้เรายอมรับได้
แค่ คือมัน มันเว้าว่าไปรับขันแล้วแบบบ่แม่นว่าทะเล่อทะล่าไปรับ เราต้องเบิ่ง
โอ้
ว่าเราเข้าไปเรา คือ คือเข้าไปไปนั่งอยู่ซื่อซื่อนี่ ก็ต้องก็ทักทักทักเรื่องที่บ่แม่นทักเรื่องที่เขาเว้ากันปึ๊บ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 แล้ว
อืม
เออจั่งซี้นะมันต้องทักแบบที่เราเก็บไว้บ่บอกไผอะ
ต้องลงต้องลึกอีหลี
ดึกอีหลีแบบบ่บอกไผจักคน
อืม แต่สิยอมรับบ่เมื่อกี้
เออ มันบ่แม่นไปกราบสุ่มสี่สุ่มห้าจะกราบคนทั้งที่มันก็แบบเราต้องเก็บเรื่องที่เราบ่บอกผัวบ่บอกพ่อบ่บอกแม่
อืมครับ อืม ครับ
ไว้ในใจเรา
อืมนะครับ
คือเป็น
ก็คือมีว่ามี FC เพิ่นก็ว่าคนก็อยากไปครอบครูอิหยังจังซี้นะ
อยากไปค
เฮาก็ว่าอันตรายก็บ่แนะนำก็
มัน
มีมี FC ถามอยู่ว่าหมอรวยไปครอบครูนั่นอยากไปโอ้
อ๋ออันตรายอยู่เดะ
โอ
ผมบ่แนะนำนะครับผม
้ย
เนาะบ่แนะนำ
ผมบ่แนะนำก็เลยบอกเลย
เบิ่งยาก
เพราะว่ามันมีทุกอย่างทั้งครอบครูดีทั้งบ่ดี
เพราะว่า แล้วแล้วขอแล้วเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิมาเอาเงินเราเพิ่นให้แค่สวดมนต์
อืม
ทำบุญใส่บาตรตักบาตร
อืมบ่ได้เรียกร้องบ่ครูบาอาจารย์
แล้วก็แล้วก็นึกนึกถึงครูบาอาจารย์
แค่นั้นครูแม่เก๋น่ะ
อือ อา
เอ้ามันโดนแล้วบ่ไปมากก็ได้เว้าเล่นเว้ามาเว้าหัวไปพอได้เวลาจน
หันมา อวยมาหา
7 นาทีแล้ว
อวยมาหาเลขติ
เอ้าเมื่อกี้ฟังว่าได้ล่าสุดเนี่ย
ฝันว่าย่างไปต้นไม้แล้วงูตกใส่หัว ปัดก็บ่ออก แต่ว่างูตัวนั้นมันออกลูกเป็นโต
ออกใส่หัวเองเก๋
ออกแต่หัวนี่ติ
เออ งูน้อยเต็มหัวแกแกก็ปัดบ่ออก
อืม
งูเนาะงู
ออก ออกลูกใส่หัว
แกก็บ่ฮู้ว่ามีงูออกเป็นโตอยู่ว่าเหรอ
อืม
อืม
แต่ว่างูที่ตกใส่หัวแกอะมันออกเป็นโต
โอ้
มีแต่งูน้อย เต็มหัวแกอยู่
เต็มหัวตีเลยบ่
แกปัดบ่ออกแก
อืม
งูน้อยเต็มหัวอืม
ปัดบ่ออกแล้ว แต่ว่าพอแกปัดแล้วแกฮ้องแล้วแกก็ไห้แล้วแกกรีด
เอ้ย ย้านเนาะเต็มหัว
แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งมาปัดออกให้แกมันจั่งค่อยออกแหม
อืม ผู้ชายปัดบ่
อ่า ผู้ชายปัดงูออกจากแก
มันต้องออกนะ
เออเฒ่าแล้วล่ะ
มือ มือเนาะเป็นผู้เฒ่าอะ
อา
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวปัดออกให้แกมันจั่งค่อยออก แต่ว่าแกบ่รู้เดะว่ามีไอ้งูมีที่มันออกเป็นโตบ่เด้อบ่บ่บ่รู้แต่ว่าในความฝันแกอะงูตัวนั้นมันออกเป็นโต
อืม
งูน้อยเต็มหัวแกเลย
โอ้ มัน มันออกลูก
อือ
ออกลูกใส่หัว
ตกใส่หัวปั๊บแล้วก็มาออกลูกใส่พร้อม
ออกลูกใส่
ปัดบ่แหมมันก็งูแล้วมันก็ออกลูกแบบ
ลูกหลายบ่
เต็มหัว
เต็มหัวแก
ตีแท้
โอ้ยฝันจะได้แปลกๆเนาะ
บ่แม่นสิบ่แม่นสิเลขเบิลติ
แกว่ามันแปลกมากเลย
อืม
ว่าเนาะ มันแปลก
แกว่าสิ
แต่ให้ฝันลักษณะนี้มีลูกน้อยมีหยังจะเคยฝันแบบนี้
มันแปลกอะ
ทุกครั้งมีโชคเด้
อ่า
ก่อนหน้านั้นก่อนเจ้าสิฝันเห็นงูเจ้าได้เป็นโตเนาะคือฝันว่าน้องปอนบอกเลขเนาะ
เออ เออ
ก็คือตัวใดก็หือ
แปดห้าสอง
อืมแปดห้าสองเขาก็สิตัวนี้ยั่งก่อนเนาะแปดห้าสองอาจที่เข้าก็ได้แล้วเนาะหรือเลขจะเข้าก็บ่ฮู้ให้ผู้ใดบ่มักตีหลายคือเล่นชุดนี้
อืม
ให้ผู้ใดคิดเลิกก็ตีเอา
อืม
มาเลยตีซอยเนาะ
อ่า
ตีเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะขออนุญาตตีเด้อนะครับ
งูออกลูกเต็มหัว
งูงูน้อยก็ต้องเป็นหนึ่งงูก็ต้องเป็นเจ็ด
เต็มหัวเด้มันหลายเด้เบิด
งูเจ็ดงูเก่างูตัวน้อยบ่ตัวส่ำใด
อืม
ลูกมันแหม
โต
งูแม่มัน
โอ๊ยส่ำนี้ตัวสอง
สองนิ้วก็งูตัวธรรมดาเนาะ
อืม
ก็เป็นงูน้อยก็ได้หัวหาหัวหกก็สิผมก็สิตีหัวหาเนาะห้าเจ็ดหนึ่งอืมอันนี้ตีได้เนี่ยผู้เฒ่าปัดออกก็คือเก้า
แปด
ฮะ
เก้าแปดบ่
งูแปดบ่หรือมักมักเอา
ฮะบ่รู้
เจ
ปัดมา
ปัดบ่ปัดแต่เป็นมือตัวมือเป็นหาตัว
มันแปด มันแปด
แปดเอาแปดเก้าแปดน้ำเจ้าเอา <laughs> เดี๋ยวพักเราก็ยอมน้ำเจ้าตัวแปดเก้าหนึ่ง
ไม่หรอกส่ำนั้นล่ะเกมักส่ำนั้นเกมัก
เจ
เอาเกมักเจ็ดเก้าเจ็ดแปด
อ๋อเจ็ดเก้าเจ็ดแปด
เกยังมักเกยัง
นี่หยังเชียงไฮ้บ่
บวก
มักโตเมื่อวาน
เก้าแปด
เกยังมักโตเมื่อวานเกอยู่
เจ็ดเก้าอืม
เออ
เนาะ
เก้าแปด
อืม
เจ็ดเก้า
แต่ว่าผู้เฒ่าปัดงูงูหัวออกให้
งูมันหลายมันสิเบิ้นบ่วะ
งูงูออกลูกเด้เป็นงูน้อยเด้
สิมันเต็มหัว
น้อยต้องเป็นหนึ่ง
สิ
แต่เขาเคยจำเอากันว่าคำว่าน้อยเป็นหนึ่ง
มันหลายบ่ มันหลายเด้
เออหลายก็หลายก็บ่เกี่ยว
อืม
เพราะเป็นงูน้อยอยู่แล้วเด้งูน้อยมันก็ต้องหลายแล้วเนาะแต่ว่ามันสิมีแม่มันนำกับหัวนี่สังเกตพระเอกตัวพระเอกคือหัวเด้
หัว
หัวห้าหัวหก
แม่มัน แม่มันเป็นเจ็ดเด้
เออเมื่อเจ็ดน้อยต้องเป็นหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหรือผู้เฒ่ามาปัดเนี่ยก็เป็นผู้เฒ่าเก้ามือหัวมือห้างูเจ็ดจังซี่ก็ได้กันเก้าเจ็ดห้าก็ได้
เก้า เก้าห้าเจ็ดแบบนั้นค่ะ
โอ้ เจ็ดก็หาไว้เจ็ดห้าบางอย่างเล่าบ่ค่อยเห็นเงี้ยบ่วะก็บ่แน่วะเอาแต่ว่าที่แน่ๆก็คือชุดบนน่ะเนาะ
อืมอายุเกบ่
เอออายุว่าสิอายุนี่แหละ
อายุคืออยู่เด้อมันมันมันเต็มหัวเนาะ
สี่สอง
อายุฮะ
สี่สี่จ้ะเขาว่าสี่สี่
สี่สอง
สี่สองสี่สาม
เจ้าอย่าบอกว่าเจ้าเลี้ยงกันเลยนะ
สี่สี่
สี่คนน่ะมันอีนี่
ครับอายุต้องอายุต้องไล่ทีเนาะ
สี่สอง สี่สามสี่สี่
อืม
ว่าแหละ
ส่วนอันวันเกิดก็คือ
เออนี่นี่
วันเกิด เราก็คือเขาเขียนไว้นำพศ
วันเกิด
พศสองห้าสองห้าเอาครบเสร็จเอา
วันเกิดวัน
ผู้ใดบ่มักเลขตีกะ
สี่ห้า
เอาเกขอเขียนเนี่ย
เดี๋ยวนะ อะ
ครบรอบรับอันนั้นเก๋
อ๋อคนรอบครับครอบครัว
เกิดเกิดวันที่ยี่สิบห้าจ้ะมีสามสองคือกัน
อืม โอ้โหเจ้าแม่วกเองวันเนี่ย
ยี่สิบห้าพศ
อืมเขียนเองวกเองเออนักเลงพ่อ
พศเท่าไหร่
เอาตามนี้แหละพี่น้องอืม
สองห้าสองห้า
อืมนะครับ
อืม
ตามนี้เนาะ
มันเขียนหยังใส่บ่หั่น
สามสอง
เขียนสามสองใส่ก็
เป็นแน่ ครับ
ตกมักสามสอง
มาถามไปตีก่อนเด้อนะครับเบื้องถาอืม
ลอกการบ้าน
มันเอาสามสองไหม
เออ
มันออกสามสองเพิ่นสิว่าห้องแม่ใหญ่นี่คือบ่มีเพิ่นสิว่าอีก
คือ เออเออนะครับ เอาสรุปเน้องมาเลยสรุปให้ สรุปว่ามันขึ้นวืดขึ้นว่านเนาะไปเกฝันว่าคนโทรศัพท์มาหา
ได้ อ่า
ดังกิ้งกิ้งกิ้ง
อ่า
นะครับ โทรมาแล้วก็ว่าอันยังก็ฮือเออ
แล้วเกถามว่าใครโทรมาลูกเกได้บอกว่า ไอ้แปดห้าสองโทรมา
นะครับเป็นหาสองโทรมาเนาะอันนี้คือฝันแรกตัวแรกเลยเนาะ
อ่า จ้ะ
บาดนี้เมื่อคืนนี่แล้วมาฝันว่างูตกใส่หัว
จ้ะ
เป็นงูบ่ใหญ่ประมาณสองนิ้ว
มาสองนิ้วมัน
ประมาณสองนิ้ว
มันออกลูกเป็นตัว
พอตกลงมาในหัวเราออกลูกซะอีก
อ่า
ปัดได้กับปัดบอกไม่เก
เออ
มันเลยมีผู้เฒ่ามาปัดออกซอย
อ่าผู้ชายใส่ชุดขาวมาปัด
ก็เลยออก ก็เลยออกอีหลีนะครับ อืมมาเลยเลยตีกันว่าห้าเจ็ดหนึ่งไม่ว่ายอเก้าเก้าเจ็ดหาหรือยังเนี่ยเราไม่เขียนว่าเอาเก้าแปดให้น้ำเนี่ยก็เลยเขียนเก้าแปดให้น้ำกับเจ็ดเก้ามีเกียร์มักเนาะอืมส่วนมาเลยกตีน้ำเป็นเจ็ดเก้าห้านะครับอีกตัวหนึ่งส่วนอายุไม่เกียร์สี่สองสี่สามสี่สี่
อืมได้ไปสามตัว
คนยังมาอยู่หลายตัวเลย
แต่มันมันจังบ่พลาด
มันเกิดที่ยิบหานะครับพศสองหาสองหา
อายุตั้งสามตัว
เป็นหยังมาเต้เพราะว่าไม่เกนี่ให้ลงซีสามมันก็มาออกซีสองน้ำมานี่เอฟซีทวงว่าซีซีแล้ว ก็เลยเอาย่างซีซีให้น้ำ
เอาครบ
ก็เลยเป็นยาวเลยซีสองซีสามซีซี <laughs> ตามนี้เด้อนะครับ แต่ว่าวันเกิดเกิดวันที่ห้าเกิดพศสองห้าสองห้าเนาะคำว่าตรงกับแปดหาสองหรือเลขแปดสองห้าหาสองเข้าเขาแล้วก็เป็นไปได้นะเอาวงเคยเขียนกันเดี๋ยวเรียกความมั่นใจเอฟซีกัน
ลงตัวใดอีกบัดลงอัน
นี่แหละตัวแรกนี่แหละ
ใหญ่ๆนี่ก็
อืมเอาขอขอให้โชคดีนะไม่เขียนนะครับงวดนี้
อ๋อ
ที่แรกก็สู้กันไปสู้กันมาว่าสิ
ปากกาเขาคือบ่ออก
เป้าขามเวลานะมันนั่งเป็นเหย้าเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะไม่เกี่ยวเราอั่นเป็นคนสิมีเส้นเติบนะเป็นคนตายแล้วฟื้นดูเนาะตายก็หลายเทียเนาะอืมเพิ่นก็เลยเป็นคนมีเส้นนะครับมีเส้นมากเพิ่นก็เป็นสามารถกับไปครอบคู่อีกเพิ่นก็เลยเส้นแห้งกว่าเก่าอีกนะครับอืม
ตายแล้วขึ้น อืม
ส่งยองหรือส่งอย่างน้อยเนาะครับเนาะ
FC เบิ่งสิว่าคือเส้นคักย่ำคักนะ
เอาตามนั้นเลยพี่น้องอยู่โชคกันหมานเด้อนะครับ ฝันแรกฝันแรกแห้งมันเนาะน้องปอนบอก ตัวนี้สามารถซื้อเลขไทยนำเด้อนะครับเพอน้องปอนเคยบอก อ่างวดนั้นเพิ่นบอก50เนาะ
จ้ะ
มันก็ออกอีหลีเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาบอกอยู่เขียนเรื่องจริงพร้อมก็ออกอีหลีสามตัวตรง
อา อา
งวดนี้เพิ่นได้ฝันอีกนะครับ ว่าเป็น852กับว่าเนี่ยเลข852เข้าแล้วก็เป็นได้นะครับงวดเลยบ่ไงตัวบักใหญ่นะครับ พี่น้อง มาเมื่อคืนล่าสุดมาฝันว่างูตกใส่หัว ตกใส่แล้วก็ออกลูกใส่พร้อมเป็นลูกงูน้อยแต่หัวปัดปัดเลยกับปัดบอกไม่เกี่ยวว่า
จ้ะ
มีผู้เฒ่าใส่สุดขาวมาปัดออกให้ต้องออกเนาะ
จ้ะ
มาเลยเลยตีห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหานะครับไม่เก๋ตีเองเก้าแปดเจ็ดเก้านะครับ ส่วนอายุไม่เก๋สี่สองสี่สาม
สี่สี่
นะครับ <laughs> สี่สี่เอกเนาะอ่าเกิดวันที่ยี่ห้าสองห้าสองห้านะครับแม่เก๋เนี่ยตะเข้าเนี่ยเพื่อเคยบอกประจำชื่อว่าเลยแม่เก๋เนี่ยให้ลงสี่สามมาออกสี่สองก็เลยถิ่มบ่ได้นะ
ลงสี่สองออกสี่สี่
ที่จริงแล้วเราอายุสี่สามปีเต็มนะครับ
ที่สามเต็มเลย
แต่ว่าเมื่อนั้นถ้าลงตัวที่สามบอกซีซีเนาะ
จ้ะ
พอออกย่างนะ
จ้ะ
เพราะว่าเราเกิดวันที่เท่าไหรก็
เกิดวันที่ยี่สิบห้า
มีตุนา
จ้ะ
สองหาสองหาเนาะเอาให้โชคให้มันนะเมื่อกี้ในวันนี้เฮงๆปังเราลำเรื่อยๆขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ